Property หรือ real estate หรือถ้าสำเนียงไทยคือ property กับ real estate นี่นะครับ นั่นก็คือวงการอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งจริงๆแล้ว property ก็จะแปลว่าทรัพย์สินของใครบางคนก็ได้นะฮะ แต่เราพูดถึงเรื่องของอสังหากันวันนี้เนี่ยนะครับ เรื่องหนึ่งเนี่ยนะครับที่มักจะมีการพูดคุยกันของเซลล์ขายบ้านชาวไทยที่อาจจะต้องไปคุยกับฝรั่งที่จะมาซื้อหรือสนใจซื้อ หรือไม่ต้องเป็นเซลล์ก็ได้ครับ เอาเป็นว่าแค่คนไทยคุยกับฝรั่ง เรื่องของขนาดพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นที่ดิน หรือขนาดพื้นที่ของคอนโดเนี่ยนะครับ ก็เป็นภาษาอังกฤษหนึ่งเรื่องเลยนะครับ ที่ผมเชื่อว่าหลายคนจะต้องเจอและอยากจะรู้ว่ามันต้องพูดกันอย่างไร สิ่งแรกเลยเนี่ยนะครับ นั่นก็คือคอนโดนั่นเองครับ ถ้าฝรั่งถามว่า How big is the condo? คอนโดนั้นใหญ่เท่าไหร่ แน่นอนครับเราก็จะต้องใช้คำว่าตารางเมตร ซึ่งแน่นอนครับคำว่าตารางเมตรจะไปบอกว่าตารางเมตรตารางมิเตอร์ฝรั่งก็อาจจะงงกันได้เนี่ยนะครับ ไม่เชื่อไปลองดูตัวอย่างสิครับ
So, how big is the land?
อ๋อวันงาน10ตารางวา
ดังนั้นเนี่ยนะครับเราจะต้องใช้ square meters นั่นเองครับ square meters ก็จะแปลว่าตารางเมตรนั่นเองครับ เช่นคอนโดนะฮะเขาเรียกว่าใหญ่ 70 ตารางเมตรก็ 70 square meters ถ้าคอนโดแพงๆเนี่ยนะครับ ตารางเมตรละแสนเงี้ยก็บอกว่า 100,000 baht per square meter หุ้ยนะครับผมมันโหดร้ายจริงนะครับ ราคาในยุคนี้นะครับ อันดับที่2เนี่ยนะครับก็คือพื้นที่ของที่ดินครับ ไปบอกว่าตารางวาไปบอก square วาเนี่ยนะครับฝรั่งก็อาจจะตกใจได้นะครับว่าฮะอะไรนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับอยากจะบอกเลยนะครับว่า 1 ตารางวาเท่ากับ 4 ตารางเมตรนั่นเองครับ ย้ำอีกครั้ง 1 ตารางวาเท่ากับ 4 ตารางเมตร 1 square wa equals 4 square meters นั่นเองครับ อย่างเช่นบ้านผมเนี่ยนะฮะมีพื้นที่ 100 ตารางวา ผมก็มักจะบอกฝรั่งเลยนะครับว่า 400 square meters ของ the land นะฮะก็คือ the land หรือ a plot of land ก็จะแปลว่าที่ดิน 1 แปลงนั่นเองนะครับอ่ะแต่ตอนนี้หลายคนก็จะถามว่าแล้วถ้าเป็นเอเคอร์ล่ะครับ ผมก็รู้มาว่านะครับ 100 ตารางวาหรือ 1 งานของบ้านผมก็คือ 400 ตารางเมตร มันก็คือ 0.1 acres นั่นเองนะครับ พอไปบอกอย่างนี้ฝรั่งเขาอาจจะเริ่มเข้าใจกันมากขึ้นนะครับ และอย่าลืมมาติดตามรายการ Chris Jobs กับผม Christopher Wright หรือ Chris Jobs เนี่ยนะครับในช่อง Thai PBS ด้วยนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ